ใจ ให้สมความปรารถนา ให้มีเงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงบ่วงสื่อเฮง ด้วย
นะครับแป๊บนึงเข้ามาแล้วครับแป๊บ มาแล้วครับอ่า
ทีกง
มั่งเบสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิงแก่คิงแก่ว่าใช้ตัวทางเป็นนั่งเฮ้เฮ้
ทีกงปอหออึ้งกวงเอี้ยวสิงแสหับแกเพลงอังสิ่งที่เกียงทางเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่
อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองคิงแก่คิงแก่ว่าใช้ตัวทางเป็นนั่งเฮ้เฮ้
มาปอหอสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ใช่ ใช่อยู่แล้วบารมีคุณเขาคงมากขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุ เฮงเฮงรวยรวยทุกคน สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮง